น้ำล้อมรอบราชวังนะคะ กว้างมากๆราชวังกว้างใหญ่มาก พูน อ่าย่างไป ท่องเที่ยว มีทางเดียวพูนเขาย่างมาแต่พุ่นเขาย่างมาแต่ทางพุ่น นี่มาถึงแล้ว เขาก็ บ่ได้ย่างนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็มารถตุกๆมารถแท็กซี่ นะคะ ทางเขาซื้อตั๋วตรงนั้นค่ะแล้วก็เขาตรวจบัตรค่ะ เขาจะถ้ามาเป็นกลุ่มเขาก็จะเอาบัตร เข้าไว้คนหนึงบัตรอิหยังก็ได้ทางราชการที่ออกให้ อ่ะไว้คนหนึ่ง ค่าเขา ที่รัก แล้วเขาให้เป็นบัตรนี่เขามาค่ะ มีตั๋ว ตั๋วสองใบอยู่กับพ่อใหญ่นะ How much for ticket? ย่างเข้ามา How much?
Ten thousand kyat.
ten thousand kyat คนละหมื่น หมื่นเจ็ดประมาณ เอ่อสามร้อยบาท ประมาณคนละสามร้อยบาทเนาะ คือ
And I think you are not allowed to do any video here.
คนละ หมื่น อ้าว
I think this is all
เขาบ่ให้เฮ็ดวิดีโอ
military restricted area.
โอเคค่ะ แม่ซ้ำนี้เนาะ ตอนนี้กำลังย่างไปค่ะ ยังมาเข้าถึงนะคะ
Maybe the
เมืองใหญ่มากเลยค่ะ ในราชวังใหญ่มากๆ โอเคค่ะ เข้าไปต่อ เข้ามาก็ไกลอยู่ค่ะ เป็น หลายเมตรอยู่หลายร้อยเมตร ตรงนี้จะเป็นบ้านของ คิงเหรอคะ เป็นบ้านของกษัตริย์ที่เขาอยู่ เข้าไปข้างใน ราชวงศ์นะคะ History Photography of Myanmar สามแก้วค่ะ อ่าแสนแสนเขียวบ่ นะคะ รูปนี้เราก็ได้เบิ่งในอินเทอร์เน็ตมาก่อนเนาะ มีพระเจ้าทีบ่อ กับแม่นางสุภลักษณ์ นี่ค่ะ สุภลักษณ์เป็น พระมเหสีนะคะ เป็นราชินี นี่ก็เป็น Queen of King Thibaw สุพยาเล Young sister of King Thibaw อ๋อ เป็นน้องสาวของพระเจ้าทีบ่อ สุพยา พยี นี่ก็เป็น ราชินีอีกองค์หนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้เป็นสมัยก่อนนะ คิงมินดอน อ๋อ พระเจ้ามินดุง มิดอน อันนี้อ่า เป็นพ่อของ พ่อของพระเจ้า ของพระเจ้าทีบ่ออีกที่หนึ่ง พ่อของพระเจ้าทีบ่อ พระเจ้ามินดุง พระเจ้ามินดุง นี่ก็จะเป็น ควีน ควีนก็มีหลายควีนนะคะ มีราชินีหลายองค์ ซาซา ซาซานะคะ ค่อยไปรีเบิ่งอีกที่หนึ่ง ในหนังสือก็มีเรื่องเล่าของ เรื่องเล่าของ อ่า ราชวงศ์นะคะ น่าสนใจหลายอย่างค่ะ นักท่องเที่ยวก็หลาย เอาไปเอาให้ถอดรองเท้า โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะ นี่จะเป็นท้องพระโรงนะคะ สมัยก่อน เปิดโล่งแบบนี้ค่ะ ก็ให้ข้าราชบริพารทหารต่างๆเข้าเฝ้า กว้างๆแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนก็จะเป็นไม้เบิด ในราชวัง ก็คือบ้านของกษัตริย์แต่ก่อน เข้าไปอีก ที่หนึ่งนะคะ ว่าคืออีหยัง ในราชวังนะคะ ก็มีหลายๆบ้านนะคะ คล้ายๆเป็นหลังๆอยู่อะค่ะ แต่เขาบ่บอก หรือว่าเราบ่ได้อ่านเบิ่งป้าย บ่มีป้ายบอกว่าคือห้องอิหยังแหน่ เขาบ่ได้บอกว่าอันนี้ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องเตียงนะคะ นี่ค่ะ สถานที่ที่ อ่า พระนางสุภลักษณ์ ธิดานะคะ แล้วก็พี่สาว น้องสาว สุภลักษยี แล่นเล่นอยู่แถวเนี้ยค่ะ คือ บ่เคยออกไปข้างนอกวัง อยู่แต่ข้างในนี่ใช่ค่ะ อยู่แต่ทางในราชวังก็คือบริเวณเนี่ยค่ะบ่ได้บ่เคยออกไปเห็นโลกภายนอก เนี่ยค่ะ เบิ่ง บริเวณก็กว้างอยู่นะคะ มีบ้านหลายหลัง คล้ายๆเป็นหลังๆอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีทหาร อยู่แถวนี้เนาะ คนแต่งตัวโบราณย่างไปย่างมาอยู่เนาะ สมัยก่อน แต่บ่รู้นะคะว่าตรงใดเป็นหลุม ที่เขาบอกว่าเป็นหลุมที่เขาขุดเห็น เอ่อ เอ่อ ศพ อิหยังอะ ที่เขาเว้ากันว่า เขาขุด เอ่อ เอาศพเข็นออกจากวัง ตรงที่ แม่ของพระนางสุภลักษณ์เขาเว้าว่านะคะ แม่ของพระนางสุภลักษณ์เป็นคนฆ่า ราชวงศ์เชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าทีบ่อ เนี่ย ตอนสมัยพระเจ้ามินดุง พระเจ้ามินดุงก็เป็นกษัตริย์เป็นพ่อของพระเจ้าทีบ่อนะคะ แล้วก็เป็นพ่อของพระนางสุภลักษณ์นำ ก็คือเอาพี่พี่สาว น้องสาวพี่ชายแต่งงานกัน ตอนที่พระเจ้ามินดุงเสียชีวิตสิ้นพระชนม์ เหตุเกิดขึ้น ช่วงที่น่าสนใจค่ะเป็นช่วงเรื่องเล่าวที่น่าสนใจ มีบ้านหลายหลังนะคะ เป็นหลังหลังหลังอยู่ น่าสนใจนะคะ เป็นที่เงียบ รอบๆก็จะเป็นต้นมะขามค่ะ <laughs> เขาบ่ให้ใส่รองเท้าเข้ามานะคะ เขาถอดรองเท้าย่าง <sighs> ไปต่อค่ะ จะเป็นที่นั่ง ว่าราชการทั้งหน้าเลยค่ะ ข้างหลังเมื่อกี้จะเป็นเป็นบ้านค่ะ อ่ะ ฮัลโหล มันก็แล้วว่า <laughs> ถือว่า เป็น ปิกนิกไปเลยนะคะ เพราะว่าห่อข้าวมากินระหว่างทางเลย เวลามาเที่ยว เขาสวัสดีเป็นภาษาพม่าเมืองกะลาวา เฮาคือพม่าเนาะ <laughs> นี่ค่ะหอนี้ น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเห็นโมเดลตามร้านค้า ตามร้านรวงต่างๆ เขาจะเฮ็ดเป็นโมเดลขาย ตรงนี้เป็นมีชื่อเสียง นะคะ หอจักอย่างมันสะท้อนแสงเนาะเบิ่งบ่ชัด เป็นไม้ นู่น สูง หอหอหยังเบิ่ง Did the tower คือกษัตริย์จะขึ้นไปเบิ่งเทิงๆนะคะ จะเบิ่งได้รอบ รอบราชวัง หอคอยที่มีชื่อเสียงของราชวัง For the king
King or for drinking?
ไปเบิ่งต่อเนาะ ย่างขึ้นหอคอย ถึงแล้วค่ะ
ဟာငါနာမည်လို့ရပြီ ဟုတ်ကွာ
เบิ่งรอบๆ
ကောင်းရကောင်းတော့ဟဲ့ကောင်းရအဲ့ဒီလား
อู้ Hello, we say bye bye.
Bye bye from the watchtower.
เออก็ส่ำนี้เนาะค่ะ อาจจะเบิ่งรอบแล้วถ้ามีหยังสนใจอีกก็ถ้ามีหยังน่าสนใจอีกก็จะถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะได้มาเที่ยวได้มาเล่นนำกันค่ะ โอเค ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ ก็จะขึ้นมา เริ่มเมื่อย กำแพง สวยงามอยู่ค่ะ อันนี้เป็นราชวังมัณฑะเลย์นะคะ ของกษัตริย์องค์สุดท้าย ราชินีองค์สุดท้าย โอเค แล้วเราพม่าเมืองนี้ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ